ครบรอบ ยี่สิบ ปี มนร มีอะไร มาสัมผัสกับกิจกรรมและโชว์สุดพิเศษกับงานครบรอบ ยี่สิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์กับ ยี่สิบ ปี แห่งการสร้างโอกาสสร้างสรรค์เทคโนโลยีและนวัตกรรม พัฒนาชุมชน สู่ความยั่งยืน สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ภายในงานพบกับกิจกรรม Open House ที่มาพร้อมกับเวิร์กช็อปการประกวดต่างๆ ผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่น การแข่งขันทักษะทางวิชาการที่จะให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ และนวัตกรรมใหม่ๆจากคณะต่างๆ กับกิจกรรมหลากหลาย คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ การตอบปัญหาภาษาอาหรับ หุ่นจำลองทางกายวิภาคศาสตร์ สรรพคุณน่ารู้กับโลกแห่งสมุนไพร แคมป์ธุรกิจสู่ผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ การแข่งขันรถไฟฟ้าจิ๋ว PNU Fast and Furious และการเปิดประตูสู่เทคโนโลยีนวัตกรรมระบบราง ชม PNU Fair สองพันยี่สิบห้า กิจกรรมมันๆจัดเต็ม กับการแสดงของนักศึกษา การแข่งขัน e-sport e-football by PNU การประกวด PNU Music Contest การประกวดขับร้องเพลงอนาซิตประสานเสียงระดับ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ การประกวดดาวเดือน PNU และการจำหน่ายสินค้าและอาหารแบบครบวงจร สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้กับงานครบรอบ ยี่สิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ยี่สิบ ปีแห่งการสร้างโอกาส สร้างสรรค์เทคโนโลยี และนวัตกรรม พัฒนาชุมชน สู่ความยั่งยืน โปรเด็ดมนรจัดใหญ่จัดเต็มทั้ง ห้า วัน มางานเดียว เที่ยวครบจบ ติดตามชมการไลฟ์สดได้ทุกค่ำคืนที่ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ติดตามและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช